จะแพ้ครับทุกคนตานี้นะฮะเพราะว่าจู่ๆชิงล้วงทีแบบหน้าขมำเลยครับตีไปอุ้ย
อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะทุกคนนะเราก็จะมาบอกทีมหลักที่เราใช้อยู่นะตอนนี้นะฮะเพราะว่าคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าตู้ของอาอินมานะครับผมรวมถึงถังเทียนหรือว่าจังเสี่ยวอู่นะฮะ และก็มีคนถามว่าพี่ครับแล้วตกลงพี่จะเล่นทีมอะไรตอนที่ตู้นี้มานะครับก็ตอนนี้นะครับผมพลังผมอยู่ที่7ล้านนะครับและทีมผมก็จะมี5ตัวละครหลักตอนนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะซึ่งทีมนี้น่าจะเล่นไปยาวๆสักพักหนึ่งเลยนะครับทุกคนนะเพราะรู้สึกว่าโอเคแล้วนะฮะแต่อาจจะเปลี่ยนตัวละครตัวตุกุโปะนะครับเปลี่ยนเป็นนิ่งหลงๆบ้างบางครั้งนะครับเผื่อตัวคิวไม่ทันนะทุกคนนะแค่นั้นเลยตัวละครแรกนะครับก็คือไต้มู่ไปนะครับผมเป็นรับหน้าที่เป็นแทงให้กับทีมของเรานั่นเองนะทุกคนนะพรสวรรค์ก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็วงแหวนนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแบบให้ดูแบบรวดเร็วเลยละกันนะครับผมมันจะได้ไม่ดูช้าเกินไปละกันเนาะคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะฮะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะให้ดูทุกตัวเลยนะฮะ แล้วก็กระดูกวิญญาณผมก็ใส่ได้ประมาณนี้รวมถึงไอ้นี่นะครับผมอาวุธลับนะก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่เลยนะครับ ตัวละครต่อไปนะครับผมก็คือตัว damage ที่เป็น damage หมู่ของเรานะครับผมรู้ว่าตัวสถานะพิษนั่นแหละก็คือปากกระเป้าทางของเรานั่นเองนะครับผม พรสวรรค์ของผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเค วงแหวนก็เดี๋ยวเปิดให้ดูทีละวงเหมือนเดิมนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับเป็นตัว damage หมู่ที่ผมรู้สึกว่าต่อ damage ได้ดีมากๆเลย กระดูกวิญญาณนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับรวมถึงอุปกรณ์ตอนนี้ก็มีสีส้มแล้ว1ชิ้นแต่อาวุธลับก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปตัว damage เป้าเดี่ยวที่บอกเลยว่าโคตรโกงมากๆในทีมของเราหรือว่าเป็นตัวแบกของเรานั่นเองนะครับผมในการดันวงแหวนนะฮะ ก็เสียวอูนั่นเองตัวละครตีเป้าเดี่ยวนะครับผม damage อันรุนแรงของเขานะครับ ในด้านพรสวรรค์นะครับผมก็จะแบ่งประมาณนี้เลยนะครับผมก็สามารถไปทำตามกันได้นะฮะเน้นโจมตีกับ critical นะทุกคนนะด้านวงแหวนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคเปิดไปแล้วครับผมทีละวงนะฮะ จัดไปหนุ่ม ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูทีละวงนะฮะกระดูกวิญญาณตอนนี้ก็ดาวเยอะพอสมควรนะทุกคนนะก็ได้สีส้มแล้วนะทุกคนนะ อุปกรณ์นะครับผมตอนนี้ก็มีสีส้มแล้วสำหรับอาวุธลับนะครับ1ชิ้นนะแต่อุปกรณ์ธรรมดานะครับก็ยังเป็นสีม่วงอยู่นะทุกคนนะคะดาวกันไป ต่อไปตัวละครตัว sup ของทีมเรานั่นเองนะครับผมคือแม่ถังซานนั่นเองนะฮะซึ่งตัวละครมันอ่ะเป็นตัวละครที่เหมือนจะคิวไม่โหดนะแต่พอเล่นในทีมนะครับผมแม่งคิวอย่างดุเลยทุกคนเป็นตัวละครที่คิวดีมากๆนะผมเล่นตัวเดียวนี่คือแบบคิวกระหน่ำ summer sale มากๆนะทุกคนนะ แบ่งพรสวรรค์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมพลัง14นะครับร่างกายว่องไวชำนาญประมาณนี้เลยนะครับผมพรสวรรค์ของเรานะฮะ รวมถึงวงแหวนนะครับก็จะออกแนวด้านโจมตีนิดๆนะทุกคนนะแล้วก็จะเป็นด้านช่วยเพื่อนแล้วก็ด้านให้ตัวเองแบบยืนให้ไหวนะทุกคนนะประมาณนี้เลยนะครับผมและทุกตัวผมก็จะใส่หมีดำคำรามนะทุกคนนะเอาค่าตรงเป้านะทุกคน กระดูกวิญญาณนะครับผมก็ยังมีสีฟ้าบ้างนะทุกคนนะมี3ชิ้นนะทุกคน อุปกรณ์นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นสีม่วงนะครับผม2ดาวหมดเลย อุปกรณ์ลับนะครับผมก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่เหมือนเดิมนั่นเอง ต่อไปนะครับผมตัวละครตู่กุโปนะครับผมเป็นตัวละครสายควบคุมที่มีสถานะที่ดีมากๆนะครับผมก็คือพิษนั่นแหละแล้วก็เป็นตัว buff ที่ดีมากๆด้วยนะฮะ ก็เป็นตัวละครนึงที่ผมชอบเล่นมากๆเลย แล้วก็เล่นแทนตัวฮิวนะครับผมแต่บางครั้งผมก็สลับกับเออร์นิ่งหลงๆนะครับผมอย่างที่บอกไปข้างต้นเลยนะฮะก็ประมาณนี้ ก็จะแบ่งพรสวรรค์ประมาณนี้เลยนะครับผมเน้นด้านโจมตีนะครับผมเน้น skill นะ วงแหวนก็เอาจะออกประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ประมาณ10วงนะทุกคนนะไอ้9วงนะทุกคนนะก็จะมีประมาณนี้โอเคจะบอกว่า10วงซะแล้วแต่ได้แค่9นะ ก็ตอนนี้คือกำลัง เก็บน้ำยาอยู่นะทุกคนนะน้ำยาหายากมากๆกระดูกวิญญาณนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนนะมีสีฟ้าปนกันไปนะทุกคนนะแล้วก็มีสีม่วงบ้างนะ อุปกรณ์ตอนนี้ก็เป็นสีฟ้าเหมือนเดิมอาวุธลับอ่ะแล้วก็อุปกรณ์นะครับผมก็มีสีม่วง2ดาวหมดเลยทุกอันนะครับผมอัพเต็มหมดแล้วทุกอันแน่นอนประมาณนี้เลย ก็ทีมของเราก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในการเล่นนะครับแล้วตัวละครส่วนใหญ่ก็จะเวล100ไปเกือบครึ่งแล้วนะและตอนนี้คือกำลังหาน้ำยามาทำเวล100อีกตัวละครนึงคือปักกระเป้าของเรานั่นเองนะครับขบวนทัพของเราก็จะเล่นแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผมนี่คือแผนของผมแบบจริงๆเล่นด่านจริงๆเลยนะ พลังผมก็อยู่7ล้านนะครับผมโอเคเราจะมาตี arena ให้ทุกคนดูแบบเป็นขวัญตากันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะซึ่งผมบอกเลยว่าปั้นแบบสุดมากๆตัวผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเจอคนนี้แล้วกันนะครับพลังเขามากกว่าผม100,000นะแต่เขาพลังโอ้โหเวล100ทุกตัวแล้วทุกคนนะแต่ไม่เป็นไรครับผมเรามาตีแบบว่าเอามันแล้วกันนะฮะเอาสะใจเอาดู damage กันก่อนแล้วกันนะครับผมไม่หวังชนะอยู่แล้วนะทุกคนนะมา Ready go Energy Band กันเลยดีกว่าครับผมไป ตีกันไปนะทุกคนนะโอเคแล้วก็ตีกันไปเรื่อยๆครับผมเราขอกดแบบนี้แล้วกันนะฮะดูแบบเป็น 3D นะครับผมตีกันไปก็ภาวนาแทงอย่าเพิ่งตายแล้วกันนะอุ้ยเสียอูเราโอเคเสียอูเราไม่ตายครับทุกคนเสียอูเรายืนไหวจัดไปลูกพ่อตีมันตีมันไปปุ๊บเคี่ยนไปเคี่ยนไปลูกเคี่ยนไปโอเคยืนให้ไหวโอเคยืนไหวโอเค ข้อดีของเราก็คือ skill ของการ heal ของเรามันเป็นไอ้นี่ทุกคน skill passive นะครับผมไม่ใช่ active skill นะฮะเลยไม่ต้องรอ cooldown นะครับโคตรดีตีไปผมปรับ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 เรียบร้อยชนะครับผม ชนะทีมนี้ได้ว่ะเอาว่ะทุกคนชนะคนเวล100ได้ด้วยนะครับผม damage เสียวอูก็จะโหดที่สุดอยู่แล้วนะครับผมเป็นตัวแบกของเรานะฮะและการฮิวเลือดผมบอกเลยว่าฮิวเยอะมากๆนะครับผม ก็ที่เราชนะได้เพราะว่าตัวละครอาอินนะครับฮิวให้เรานะครับเพราะว่าอย่างผมบอกไปเลยตัวละครอาอินนะครับเป็นตัวละครการฮิวแบบ passive นะครับไม่เหมือนกับตัวละครฝั่งเขาที่เป็นออสการ์นะครับผมที่จะเป็น Active Skill นะซึ่ง Active Skill อ่ะเขาcooldown ไม่ทันนะครับผมก็เลยแพ้ไปนั่นเอง ซึ่งบอกเลยเมื่อกี้คือมันมากๆนะทุกคนนะโอ้โหลุ้นทุกติ่งจริงๆ ต่อไปนะครับผมเรามาเจอทีมนี้กันบ้างนะทุกคนนะเป็นทีมที่เราแพ้ทางคนอย่างเธอมากๆนะครับเพราะว่าเขามีจูจูชิงล้วงนะฮะพลังเขาก็มากกว่าเรา200,000เลยทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับผมเราตีเอามันเหมือนเดิมนะครับผมและโอ้โหคือดาวเขาก็เยอะอยู่นะเดี๋ยวจูจูชิงเนี่ยตัวแบกแน่ๆเลยครับสำหรับทีมของเขานะฮะก็น่าจะโดนล้วงไปตามระเบียบนะทุกคนนะไปตีไปโอ้โหจูจูชิงตีแรงมากทุกคนดูจูจูชิงตีดิโอ้โหฟาดแรงมากโอ้โหตายไปแล้วผมจูจูชิงแม่งของจริงจัดเลยโอ้โหน่าจะแพ้ครับทุกคนตานี้นะฮะเพราะว่าจูจูชิงล้วงทีแบบหน้าขมำเลยครับตีไปเอ้ยมีสิทธิ์ชนะทุกคนเฮ้ยมีสิทธิ์ชนะเฉยเอ้าชนะได้ไงอะตีไปตีไปปับปับจะทันหรือเปล่าอุ้ยมันล็อกโอ้โหถังซานล็อกไปทุกคนถังซานล็อกถังซานล็อกถังซานล็อกได้อยู่ปับปับปับโอเคเรียบร้อยครับผม ชนะครับผมเกือบแล้วเกือบไปแล้วนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้จูจูชิงนะครับไปตีแท้งเรานะทุกคนนะก็เลยทำให้เราเขาปิด damage ของเราไม่ได้นะครับผมอีกอย่างนึงก็คือเรามี buff หลบหลีกด้วยนั่นเองนะทุกคนและอีกอย่างนึงก็คือเขาติดสถานะใบด้วยนะครับสำหรับจูจูชิงเมื่อกี้เลยนะทุกคนนะ damage ที่ทำได้ก็คือ 770,000นะครับและจุดเปลี่ยนก็คืออีกจุดหนึ่งก็คือปากกระเป้าระเบิด skill เมื่อกี้ไปนะทุกคนนะลองกอเดี๋ยวผมจะกอให้ดูนะปากกระเป้าระเบิด damage โคตรแรงนะทุกคนนะต่อให้จูชิงจะล้วงตัวละครตุกุโปะของเราได้ไปก่อนนะแต่เราก็สามารถพลิกชนะได้อยู่ดีนะทุกคนนะโอ้โหโคตรสุดเลยครับ ก็เสี่ยวอู่นะครับไม่ได้รับการฮิวเลยเมื่อกี้เพราะว่า ไอ้นี่ล้วงของเรานะครับผมเลยทำให้ตัวละครเราไปไม่ถึงนั่นเองนะครับในการฮิวนะโอ้โหทีมมันมากทุกคนสนุกมากเลยเมื่อกี้การฮิวแบบเมื่อกี้นะทุกคนนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับทีมหลักของผมนะตอนนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าโหดมากๆนะทุกคนนะผมก็แนะนำว่าลองปรับใช้กันดูได้นะครับเล่นฮิวตัวเดียวก็อาจชนะได้แบบผมนะเพราะว่าการฮิวของเขาก็ฮิวโกงมากๆแล้วก็ตัวละครของอาอินนะครับก็มี buff หลบหลีกด้วยที่ทำให้ตัวละครแท้งของเราดีมากๆนะทุกคนนะรวมถึง damage หมู่ skill ของ2ตัวละครสำหรับตูกุโปะแล้วก็ปักกระเป้าของเรานั่นเองนะฮะก็บอกเลยว่ามันมากๆนะทุกคนนะ ก็คลิปนี้นะครับผมต้องขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่รับชมจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเพียงมากๆเลยนะครับผมคลิปหน้าเป็นไลค์ก็อย่าลืมติดตามด้วยล่ะบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.